มาเราไปหาของให้อาฮ๋วงกันดีกว่า
อันนี้อ่ะแพมชอบสีชมพูชอบ art toy ด้วย
เฉลยได้เลยไหมคะ
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะเอาปะล่ะจะแน่ละแค่ไหน
เอาเลยปะล่ะหนึ่งสองสาม
ฮัลโหล วันนี้ร้อนอะแต่ว่าเราต้องรอแพมกับอาฮ๋วงก่อนเพราะว่าเด็กๆยังมากันไม่ถึงหลินใส่แว่นเลียนแบบเราอะ
ก็ได้วะเอ่อวันนี้คือจะทำอะไรวะ
ที่นี่ที่เราอยู่มันมีร้านเก๋ๆหลายร้านก็เลยว่าจะไปซื้อของกันก่อนมันมีร้านหนึ่งที่เราอยากดูเว้ยทางนี้พี่หลินมันมีร้านหนึ่งที่เราแบบอยากไปดูมันเป็นร้านเสื้อผ้าเว้ยแต่ว่ามันมีเอนี้ด้วยอะหลินอยากดูเสื้อผ้าก่อน
เอาไปได้ไปได้ เฮ้ย
เอ้ย
แท็กทักทายเพื่อนคนนึงนะฮัลโหล นักกล้ามนักกล้าม
นักกล้ามนักกล้าม
นักกล้ามเข้าไปเลยแล้วกัน
สาธุโนพันเตสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เวลาหิวเวลาง่วงเวลาทุกอย่างนี่คือแพลว
หลินแพลวอยากถ่ายรูปตรงนี้อ่ะหลินถ่ายให้หน่อย
อุ้ยหน้าตาแบบหน้าตาคนดีอีกแล้วอะ
อุ้ยพี่สาวแบบพี่สาวอ่านหนังสือเท่ๆสวยละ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  เออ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 ขอแบบมุกกดหน่อย
เออดี ขอบคุณนะ
เขาเป็นคนใส่ดำตลอดแต่ว่าวันไหนที่เขาไม่สามารถใส่ดำได้หรือเขาต้องมีใส่สีสีบ้างอะสังเกตบ้างเขาจะใส่สีม่วง
ไม่แน่ใจอะคือเสื้อผ้าก็ซื้อได้นะแต่ว่า รู้ป่าววันนี้อย่างที่บอกคือไม่ได้นัดกันมาแล้วมันจะชอบมี item คล้ายๆกันอะอยู่ในห้องเพราะฉะนั้นอะก็ต้องซื้ออะไรที่ที่เราจะไม่มี
แต่ว่าความชอบมันคล้ายๆกันก็เลยคิดว่าตัวเองเดาใจได้แหละ
เสื้อผ้าซื้อยากอะกลับไปร้านเดิมดีกว่า
เอ้ยมันมีร้านอะไรบ้างอ่ะอุ้ยเราชอบเครื่องหอมอันนี้
ถ้าจะไม่ผิดคือแพรวอะเพิ่งเป็นชาวคอนโดก็เลยคิดว่าอาจจะอยากซื้ออะไรที่แต่งห้องวางๆพิง
อ้าว สวัสดีค่ะ
ๆเฮ้ย ที่เรารู้สึกว่าดูเป็นแพรวก็มี
แพรว่าหาซื้ออันนี้ให้หลินดีกว่า ไม่เกินงบครับ
อะไรอย่างเงี้ยพวกโปสเตอร์เล็กๆอ่ะมันมีกันง่ายอยู่แล้ว แต่ว่าของใหญ่ที่วางแบบวางพิงตรงไหนห้องก็เก๋เลยอย่างเงี้ยไม่น่าจะมี
ห้องหลินเขาต้อง minimal minimal หน่อยเพราะหลินเขาเป็นคนคุมโทนก็เลยคิดว่าต้องหาลายอะไรที่มันแบบ เป็นอันนี้แล้วเดี๋ยวขอยืมปากกาเขาเขียน ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะไว้มาเดินเล่นใหม่
ได้ละ ห้ามแอบมอง ได้ยังได้ยังเอาต่อเลยปะ
ก็ได้แล้ว เอาเลยปะล่ะ
เอาเลยปะเอาเลยปะล่ะไหนไหนไหนดูหน่อยดิเออ
เอาเลยปะล่ะ เอาเลยปะล่ะ เอาปะล่ะ มันจะแน่ละแค่ไหนอะเออเอาเลยปะล่ะ
เอาเลยปะล่ะ หนึ่งสองสาม เฮ้ย คือแกเป็นแบบชาวคอนโดหน้าใหม่ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะยังมีของแต่งคอนโดไม่ครบ
เฮ้ยแต่เรื่องรูปถูกใจมากเลย
ดีปะ เออ
เปิดเร็วเปิดเร็วเปิดเร็วเปิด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 
เออ อ่ะอันอันนี้เกี่ยวปะ
แทน ใช่ น้องหมาเรา
อ่า
เออ
อ่า
เพราะว่าพี่หลินเป็นคนมีเครื่องประดับประมาณแบบแปดล้านชิ้น ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดซื้อเครื่องประดับสีนี้ โทนนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่หลินได้ใส่แหละ
ได้ใส่ใช่ไหมเป็นไงดีปะ
เออใช้ได้ไหมอ่ะอ่ะ
อ่า
มันก็จะแบบเก่าๆหน่อย
ดีนะ
อันนี้เขียนจดหมายให้
บ้าเหรอ เฮ้ยไม่ได้เลยเฮ้ยบ้าเหรอ
ว้าวเอ้ย
<laughs>
ฮะเอาเหรอ เอาหัวมาแล้วเหรอ ห่วงห่วงอยู่ไหน
ค่ะตอนนี้ห่วงกับแพมก็ถึงแล้วนะคะ
ก็คือวันนี้เรานัดพี่หลินพี่แพรวมาซื้อของช้อปปิ้งกัน โดยมี
เลย
mission
เราต้องซื้อของให้กันเหรอ
ใช่
แล้วเงินล่ะ
เราต้องเดาใจกัน
แล้วเราก็มีงบประมาณคนละห้าร้อย
ดอลลาร์มาเราไปหาของให้อาหวงกันดีกว่า
เออเอาจริงๆหงอยากซื้อหนังสือเพราะว่าแพมเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากแต่ว่า หนังสือร้านเมื่อกี้แต่ว่าร้านนี้มาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ อุ้ยสวยอ่ะ
อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก แต่เป็นหมาอ่ะ อาโหนแมว
ปกติแพมจะใส่แบบอ c เซสซอรี่สีทอง อุ้ยน่ารักอ่ะ ซื้อคู่กันใช่เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป
อืมเอาอันนี้อันหนึ่ง ไปละหนึ่งร้อย
นี่เป็นแหวนคู่ดีกว่าแพมก็ดูจะชอบอะไรแบบนี้เราจะซื้อของที่เราอยากให้ มากกว่าของที่เขาอยากได้
แพมกับอาหวงเคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่เคย รู้จักตอน casting เลย แต่ว่าสนิทกันเพราะว่าไปดำน้ำด้วยกัน แล้วก็ไปชอบไปเที่ยวที่เดียวกัน
อุ้ยอันนี้เหมาะ ทุกคนว่าไง อุ้ยแพมชอบ art toy ผมว่าแพมเป็นคนที่ชอบ art toy มากทุกคนนี่พูดจริงๆแบบไปที่ไหนเจอ art toy จะซื้อหมดซึ่งวันนี้ผมว่าผมน่าจะซื้อ art toy พระพุทธรูปให้แพม
ไหนๆห่วงก็ออกจากร้านนั้นแหละ เราไปดูร้านนั้นกันดีกว่า เพราะว่าเงินไม่พอ เพราะเราเหลือแค่สี่ร้อยอ่ะ
อันนี้อ่ะแพมชอบสีชมพูชอบ art toy ด้วย จะเป็นคนใส่หัว
รู้สึกว่าชื่นชมเพราะว่าอาหวงสวยมากเราเป็นคนชอบคนที่หน้าเหมือนแมวแล้วก็ชอบแมวแล้วห่วงตาเหมือนแมวมากๆพี่คะคนเมื่อกี้เขาซื้ออะไรไป
อุ๊ย บอกได้เหรอ บอกได้เหรอ
เขาซื้อเสื้อหรือเปล่า
เขาซื้อ
บายบาย
เขาซื้อเครื่องประดับให้ค่ะ
อ๋อ
ใช่
โก
ลองลองลองดู ลองไปส่องดู
งั้นเราซื้อเสื้อเพราะอาหวงซื้อเครื่องประดับเรารู้แล้ว อันนี้
แต่เราให้ยันเขาไม่ได้ด้วยเป็นสีชมพู
เข้าเลย
อุ้ยกี่บาทอ่ะ
เป็นเมตตามหานิยมด้วยนะ
อุ้ย
อยู่ในงบ
เกินนิดหน่อยเดี๋ยวเราจ่ายเอง
เอาอันนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะ มีตัวใหม่ให้ค่ะ
เฮ้ยขอดูได้ไหมคะ อันนี้กัดไหมคะ <laughs> อาบน้ำให้ดูหน่อย อาบน้ำนี่เข้าไปทางไหนอ่ะ อุ้ยปีนเข้าได้เหรอ ตัวเล็กแค่นี้ มันสูงนะ อุ้ยอาบน้ำให้ดูด้วย อุ้ยรับแขกมากเลยค่ะ เพราะว่าอาบน้ำให้ดูด้วย หรือว่าเราหน้าเหมือนกัน ไม่
ไปหาอาหวงกัน
เฉลยได้เลยไหมคะ ไปหาที่เฉลย คือพูดก่อนว่ามันอาจจะเป็นสิ่งของที่แพมไม่ได้อยากได้ แต่ว่าเป็นสิ่งของที่ห่วงอยากให้ จากที่เรารู้จักกันมาเกือบปีเนี่ย แพมเป็นคนที่ชอบ art toy มาก แล้วก็ชอบสีชมพู
ใช่ก็เลยซื้อสีดำ
ไม่ก็เลยซื้อ art toy สีชมพูให้ มองเห็นจะได้นึกถึงห่วง และยังไม่พอนะคะ แล้วยังมียันสีชมพูเพราะแพมชอบสีชมพูอีก ต่อไปเป็นอันนี้ซื้อเองเห็นมันน่ารักก็เลย
อ๋อที่ไป ไปสืบมา
ฮะ สืบอะไร
พี่คะคนเมื่อกี้เขาซื้ออะไรไป
อุ๊ย
ไปสืบมาเมื่อกี้
ว่า
พี่คะคนเมื่อกี้เขาซื้ออะไรไปเหรอคะ
จริงเหรอเขาบอกเหรอ
บอก
เป็น
ซื้อ accessory
ใช่
อุ้ย
ใส่ด้วยกันน่ารัก
น่ารักใส่นิ้วไหน
น่ารักอ่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่แพมอยากได้
ไหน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  ว่าอะไรเชียว
ชอบก็เลยคิดว่าห่วงน่าจะชอบด้วยเพราะว่าแพมชอบผมก็ชอบหมดใช่ไหม
จะชอบด้วยอีกคนหนึ่ง ใช่จ้ะ
ก็เห็นนะเห็นปะเห็นปะตอนเข้าไปในร้านเห็นปะนี่
โอ้ยแมวส้ม
แมวส้ม
แมวส้ม
พี่เขาวาดเองแมวตัวนี้ชื่อส้มๆอยู่แถวนี้พี่เขาบอก
ส้มส้ม
ส้ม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 อยู่ไหนแล้วก็อันนี้
ชอบด้วย เฮ้ยน่ารักอ่ะ เอาไปติด iPad
เอาไปติดแล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้ด้วยเป็นแมวแล้วก็หน้าก็เหมือนแมว
iPad
ก็แพลวซื้อสร้อยให้เราปิดตำนานป้าม่วงแล้วเพราะตอนนี้ไม่ใช่ป้าม่วง
มีการ์ดด้วยแต่ว่า
แล้วก็มีการ์ด
ข้อความในการ์ด ไม่ได้ public
อ้าวแอบ
เอ
เออ
รู้ดีกว่า
อ
เออ
ไม่เห็นยังอ๋อ
ใช่
แคปทัน
เฮ้ย
ใช่แคปทัน
ชาวเน็ต
อันนี้ก็คือพี่หลินรู้ว่าเราเพิ่ง
แถว
ย้ายเข้าคอนโดไม่นานมากแล้วเราก็เป็นพวกชอบหาของ art แต่งห้อง แล้วเราก็เพิ่งเล่าให้หลินฟังว่าเราอะ เพิ่งซื้อรูปไปสองรูป เป็นรูปจากตากล้องชาวไต้หวันกับญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเอาไปแต่งห้อง แล้วก็ยังคิดอยู่ว่าอยากได้เพิ่มอีก หลินเขาจำได้ก็เลยซื้ออันนี้ให้
โอ้ยใส่ใจอ่ะ
อุ้ยผมก็ใส่ใจ
ไหน
ยังไง
แพมชอบ art toy มาก
แล้ว
แล้วก็ชอบสีชมพูด้วย
แล้ว
แล้ว item นี้น่าจะยังไม่มี
ก็ตามบีฟนะ อาร์ตทอยสีชมพู
มียันด้วยสีชมพู
เก่ง
มีแหวนด้วย
เอ้ยแหวนคู่แหวนคู่โชว์แหวนคู่
อ๋อ อ๋อดีอ่ะ แล้วทำไมน้องเขินก็มาตีหลังฉัน
เขินเองเหรอ
เขินเหรอเขินเหรอ แล้วฉันซื้อ
เออ
นี่
อะไรให้
นี่
แพม
อาห่วง
แพมซื้อเสื้อแมวส้ม
ซื้อแมวส้มเพราะว่าอยากได้
เหมือนกัน
นี่มีสติกเกอร์ด้วยแมวเหมือนกัน
ใช่
เพราะเอาของหน้าเหมือนแมว
เฮ้ยอันนี้อันนี้เหมือนเหมือนเอาห่วงเวลาหิวอ่ะอืมใช่ใช่
แต่หน้าอีกอย่างหนึ่งคือตอนหน้ามันจะได้เล่นน่ะ
เออ
หน้าที่แบบมีซีน comedy ให้อาห่วงเล่นแล้ว แล้วผู้กำกับเพิ่มบทตลกให้อ่ะห่วงหน้าอย่างนี้เลยเพราะห่วงชอบเล่นซีน comedy
เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อนะคะ เราจะไปมูลนิธิ
มูลนิธิ
ใช่ไหมเราจะไปทำบุญอะไรบ้างนง
มะเร็ง
ค่ะไปกัน
ใช่
มูฟไปดีกว่า
ต่อ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
กิจกรรมที่เราทำอะค่ะเราจะมีโครงการ awareness campaign เพื่อรณรงค์ให้ผู้หญิงอะค่ะเข้าใจถึงเรื่องของการมะเร็งเต้านมนะคะ ถ้าเกิดตรวจเร็วรักษาหายได้หรืออะไรเงี้ยนะคะอันนี้เป็นการรณรงค์เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งจะมีโครงการที่เรียกว่าสลัมโปรเจกต์แพทย์พยาบาลของเราอะค่ะจะลงในพื้นที่สลัมนะคะทั่วกรุงเทพเพื่อไปให้ความรู้แล้วก็คัดเลือกคนนะคะเข้ามาตรวจแล้วก็เข้ามารักษาที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะ
ก็รู้สึกดีที่ได้ทำอะไรดีๆแหละ แล้วก็โดยส่วนตัวเราเป็นคนมีศรัทธาอยู่แล้ว เราเชื่อในเรื่องของพลังแห่งผลผลบุญมากๆ ถือว่ามาทำความดีด้วย แล้วก็มาร่วมกันอธิษฐานกับเพื่อนนักแสดงว่าขอให้ซีรีส์ของเราประสบความสำเร็จ ก็เป็นอะไรที่ดีค่ะ
รู้สึกดีมากๆ เพราะว่าผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบ ก็เสี่ยงก็เลยบริจาคไปด้วย
ค่ะเหมือนได้รับพลังงานดีๆจากที่นี่ด้วย
อืม
แล้วก็เห็นเขาบอกว่ามี อาสาสมัครคราวหน้าแบบมาเย็บได้ อยากมาคราวหน้ามาด้วยกัน
อ๋อ เออเย็บอะไรอ่ะ
นี่คือเย็บเต้านมเทียม
อ่
ที่เหมือนแบบเหมือนแบบ
ใช่
า
ไว้ใส่ไง
เหมือน
อ๋อ
ใช่เวลาเหมือนแบบเอา
เออ
อ๋อ
ออกแล้วต้องมีอัน
อ๋อ อ๋อ
กิจกรรม
ที่
อ๋ออ๋อ
ใช่เหมือนที่
น่าทำ
เหมือนได้ยินว่าที่นี่เขามี
ได้ โอเค พี่หลินแล้วสึกนี้
อืม ทุกคนว่าดีก็ว่าดีค่ะ คือ <laughs> เราเรารู้สึกว่าแบบเราเองก็ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับว่าแบบมันมีที่ไหนบ้างยังไงเงี้ยก็อาจจะมีหลายๆคนที่ไม่รู้ข้อมูลเหมือนเราก็อาจจะเนี่ยค่ะสามารถติดตามได้
ก็ฝากพวกเราสี่คนด้วยนะคะ จากเรื่อง Queendom ค่ะ ซ่อนใจไว้ที่เธอ
On air ตอนแรกวันที่ สิบสี่ สิงหานี้ทุกวันพฤหัสสองทุ่มตรงทางแอป WeTV นะคะ
คนที่มี วี ไอ พี Member นะคะ สามารถดูล่วงได้หนึ่งตอนก็คือถ้าดู อี พี หนึ่งก็สามารถดู อี พี สอง ได้เลยค่ะอย่าลืมมาดูพวกเรานะ
อืมใช่ครับ
<laughs> พวกเราไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย